สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ ในฟาร์มกำนันเตียงนะครับอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้พามาดู มาตรวจเยี่ยมแปลงเนาะนะครับ ก็ครั้งก่อนนะครับเนาะเราก็มาเยี่ยม ตอนนั้นแปลงหญ้ายังไม่โต ยังไม่ตัดเนาะ นะครับ แต่ว่ามารอบนี้ มีการตัดแปลงหญ้าไปแล้วนะครับ ให้โคกินเนาะซึ่งปลูกหญ้าในฟาร์มนี้ประมาณ 40-50 ไร่นะครับ ก็จะมีหญ้าหมุนเวียนอยู่ในแปลงตลอดนะครับเนาะ เห็นว่าบริเวณด้านหลังผมนะครับ เป็นแปลงหญ้านะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นกองฟางนะครับ ที่เก็บไว้ ให้วัวนะครับ นี่คือสภาพภายในแปลงนะ หญ้าก็ตัดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ อายุหญ้านะครับ น่าจะประมาณ เกือบยังไม่ถึงเดือนนะครับ ยังไม่ถึงเดือน อันนี้นะครับเนาะปกติปีหนึ่งเขาจะตัดเขาจะใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณปีละ2 ครั้งนะครับหญ้า เนาะ เท่าที่พูดคุยกับ หัวหน้าเก๋เนี่ยนะครับเนาะ เจ้าของฟาร์มนะครับเขาบอกว่า หญ้าปีนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เพราะว่า ขาดการใส่ปุ๋ยนะครับเพิ่งใส่ปุ๋ยรอบเดียวนะครับ ปุ๋ยคอก ก็คงจะต้องใส่อีกรอบเนาะ ก็เห็นว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ มีสภาพโดยรวมนะครับนี่ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะ เห็นไหมครับ โอ้แบบคัก
ตัวนี้กำลังตัวนี้กินล่ะ
ตัวนี้คือเป็นแล้วนะครับ
ครับผม
ตัวที่เป็นแล้วมันจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ
ครับครับ
เป็นสีน้ำตาลนะครับ ประมาณ15 วันก็เป็นแล้ว
โอ้นี่อยู่บ้านนา
โอ้เพิ่นซื้อผ้ามาปูใหม่เลย
แล้วก็จักละ
ครับมันเป็นหมวดมีเป็นหมวด
เนาะ ของพวกของพี่นี่จะเป็นไฟมาตัดหญ้าเนาะ
อยู่บ้านนาเคย
ครับแล้วเพิ่นตัดหญ้าครับผมเลี้ยง
ว่าเคยเห็นหน้าเราอยู่บ้านเงียบเลย
อ๋อเรียงอยู่นี่ โอ้เยอะเลย ตัดจังมือครับนี่จังแล้ว แต่ละบอ
ตัดเรื่อย
ตัดเรื่อยๆโอ้กับหมุนเวียนไปเนาะ แต่มาเอาเปลี่ยนแผนกไปแผนกมันเนาะ ตัดแล้วก็ เอาผ้าเต็นท์คลุมไว้
พยายาม
ผ้าดำคลุมไว้กันเป็นค่ะเดียว ใช้รถไถบ่ตัดครับ
ใส่คนตัด ใส่คนตัด
ใส่คนตัดแล้วเขาจะมาเขาเครื่องบดบ่
แมนหอบมาใส่เครื่องบด
อ๋อใส่เครื่องบดทีหลังนะครับ โอ้แบบดีเลยครับ ตัวนี้นะครับคือหญ้าหมักเนาะหญ้าหมักที่เป็นแล้วนะครับจะเอาไปใส่ห้างไอ้งัวเนาะ
ครับ เป็นโรงอาหาร
ใส่เครื่องทุนแรกนะครับ นี่หญ้าหมักที่เรามาดูงวดก่อนนะครับตอนนี้มันก็เอามาหมักใหม่หน่อยเนาะ แต่ก่อนนี่เขาไปอยู่ไหน เป็นแล้วนี่ แต่มันโมเหม็นเนาะเป็นกลิ่นสมๆหน่อยนึง
แต่มันแล้วแต่แล้วกันครับตัดหญ้า กันมันสดน่ะหน้าฝนนี่น้ำมันสิออกครับ
ครับ อ๋อ หาหน้าบอนี่ดีหรือบ่ดี
บ่ดีครับ
มันก็มีโอกาสบูดเร็ว
นี่แหละคือจังซี่เราต้องปล่อยให้น้ำมันออกเบิด
อ๋อ
บ่ตัดยามฝน
ต้องให้มันแห้งก่อน
ครับ
อ๋อแต่ถ้าเป็นหน้าแล้งไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ปั๊บเนี่ยต้องปล่อยน้ำให้มันคล้ายๆกับมันระเหิดกันเนาะ
บ่มีปัญหาครับ ครับให้มันออกไปก่อน
เขาจะเอามาหมักได้
ครับ
ถามมาหมักทันทีนี่มันจะเน่า
ครับที่เน่าเป็นส่วนหลาย
โอ้
ข้างล่างข้างบนนี่
นี่ครับข้างบนเนาะข้างบนที่มันเป็นสี ดำๆมัน
ครับตัวนั้นต้องเอาออก
กินไม่ได้เนาะมันเน่าเนาะ
ครับ
ต้องไปเป็นปุ๋ยอย่างเดียวนะครับชั้นบน นี่หนาประมาณ เกือบฟุตเนาะ ส่วนด้านล่างนี่กินได้นะครับ นี่นะครับเป็นโรงเรือนขนาดใหญ่นะครับสำหรับ เก็บฟางก้อนนะครับ เพราะที่นี่มีวัวประมาณ 1,200 ตัวนะครับก็จะมี โรงเรือนนะครับ ที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ เก็บฟางได้น่าจะเป็น หลายหมื่นก้อนนะครับ วันนี้นะครับของฟาร์มกำนันเตียงก็จะมีรถบรรทุก6ล้อส่วนตัวนะครับเนาะ ใช้ในฟาร์มแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นโรงเรือนท่านเห็นว่านะครับใช้เสาไฟฟ้าเลยนะครับมาทำเป็นโรงเรือนนะครับใช้ เสาไฟเพราะมันจะได้สูงนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็น ใช้โครงไม้ยูคาลิปตัสนะครับเนาะ ไม้ยูคาลิปตัสเท่าที่ผมสอบถามก็คือก็ใช้ได้ทนเหมือนกันนะครับถ้าไม่ถูกฝนนะครับเนาะ นี่กองฟางขนาดใหญ่นะครับก็ใช้ไป เกินครึ่งแล้วนะครับแต่ก็ ใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะเนาะประมาณเดือนตุลาพฤศจิกายนนะครับ ก็น่าจะเก็บเกี่ยวกองฟางได้เต็มเหมือนเดิมนะครับ นี่สภาพโดยรวมนะครับ นี่ก็เป็นแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าที่ตัดไปแล้วเนาะ เป็นหญ้าเนเปียนะครับ เป็นหญ้าเนเปีย เนาะ มีระบบสปริงเกอร์นะครับอยู่ในแปลงตลอดเลย เนาะแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ปีละ2 ครั้ง นะครับก็จะตัด แล้วก็บดเอาเป็นหญ้าหมักนะครับให้กับโคในฟาร์มกินตลอด เนาะ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นคอกวัว นะครับตอนนั้น ในแปลงนะครับตอนนี้ ส่วนนี้กำลังเห็นยังครับ ให้ยาหมักกันบ่
ครับ
ตอนนี้นะครับกำลังให้หญ้าหมัก นะครับอยู่ในฟาร์มกำนันเตียงเนาะ มีห้ำบ่เนี่ย
บ่
ไม่พี่บ่มีเห็นบ่
มีแต่ อาหารคน
อ๋อเป็นอาหารคนเนาะ
กากเบียร์
เป็นอาหารคน กับกากเบียร์บ่เนี่ย
ครับกากเบียร์
แล้วก็ยาที่เขาไปเบิ่งกันเนาะ นะครับหญ้าหมัก ที่หมักไว้อย่างน้อย15 วันเนาะ นะครับก็มาให้มาผสมกับอาหารข้นนะครับ ให้โคกินเนาะมันกินก็ มันก็จะซอยให้โคอ้วนครับ โอ้มันแสบเนี่ย
บ่เฮาสมดินใส่ แต่ก็พื้นฐานมันคือสี่
แบบอร่อยนะครับ ปกติใส่แต่ หญ้าหมักได้บ่
ยามัก
หรือว่าต้องผสมกับกากเบียร์นำ
บ่ปกติใส่แต่ยามักก็ได้ครับบ่มีหยัง
อ๋อ ตัวนี้เหมือนกับเราเพิ่มให้มันเนาะ มาดูนะครับว่า ตัวนี้ก็จะเพิ่มธาตุอาหารไหนเนาะ
เพิ่มอาหาร
เพิ่มอาหารเพิ่มให้มันอ้วนเร็วขึ้นก็เอา ฝั่งนี้ยังไม่ทันใส่เหรอพี่
ยังครับตัวนี้ต้องเอารถตัด
อ๋อต้องตัดก่อนนะครับโอ้ผู้รู้สึกว่าแน่นพวกเขาเอาเข้ามาอีกบ่
เอาเขามาเลย
มารอบนี้โคเยอะกว่าเดิมนะครับ เต็มเลยนะครับข้อนี้ หลายกว่าเก่า มางอดก่อนมาหลายวันนี้ โอ้ โอ้ นี่ครับ มันรอกินอาหารครับ มันรอกินอาหารเนาะ โอ้ โม มันรอกินอาหารนะครับตอนนี้ ตัวนี้นะครับเป็นโคขุนพันธุ์ชาโลเล่นะครับ มันก็กินหญ้าหมักเนาะ หญ้าหมักผสมกับ พวก อาหารนะครับพวกกากเบียร์พวกอะไร เนาะ ปกตินี่กินแต่หญ้าหมักก็ได้นะครับแต่ว่าถ้า ได้พวกอาหารบำรุงเพิ่มนะครับ มันก็จะทำให้โคอ้วนขึ้นเนาะ ตัวนั้นก็จะมากินแล้วครับ กินแบบอร่อยเลยนะครับเนี่ย กินกินกินนี่ นะ กินเหมือนหมูนะครับ โอเคเลยนะครับเนี่ย ที่ขาดที่ไม่ไหวตัวหนึ่งก็คือพวกฟางเนาะ ฟางต้องมีตลอดนะครับในราง ตัวนี้วัวซื้อมาใหม่นะครับ ตัวที่ออกมาตัวใหม่
ซื้อมาใหม่กับแม่กับลูก
ซื้อมาใหม่ครับตัวนี้ ลูกมันออกมาข้างนอกเนาะมารอเด็กข้างนอก
โอ้วันเปิดแล้วเดี๋ยวจะเปิดเบิ่ง
ครับ
มันออกมาใหม่ว่าในนี่
นี่นะครับ
มันเป็นลูก
พันธุ์ยังซาโลเล่กันมานี่
แม่นเป็นว่าคิว
วากิวนะครับวากิวลูกผสม
ได้ละ
เนาะ
มันเหลืออยู่สองตัวเอง
แม่น
ขายไปสองตัวละ
กินแบบอร่อยเลยนะครับตัวนี้
แล้วได้ตรวจเบิ่งมือยัง
ยัง
แน่
โอ้
ตัวนี้เด็กของยัง
ช่วงนี้ฝนตกหนักเลยทางเละเลย นี่พ่อพันธุ์นะครับตัวนี้พ่อพันธุ์ซาโลเล่ ตัวใหญ่เลย บิ๊กเลยครับ นี่พ่อพันธุ์ นี่คือสภาพในคอกวัวนะครับของ ฟาร์มกำนันเตียงเรานะครับ ก็เห็นว่ามูลโคเต็มเลยนะครับแต่ว่า มูลโคส่วนใหญ่ก็แกก็จะใส่ในแปลงหญ้านะครับเพราะว่ามันมีวัวเยอะก็ต้อง เลี้ยงวัวโดยใช้หญ้าก็จะต้องเอา พวกมูลโคพวกนี้นะครับไปใส่แปลงหญ้า ปีละ2 รอบนะครับหญ้าถึงจะงามเนาะตอนนี้ก็เป็นวัวที่ซื้อมาหมุนไปซื้อเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ขายออกไปตลอด ครับก็จะเห็นว่าเยอะนะครับแล้วก็จะมีคนมาดูวัวตลอด เนาะ มีคนมาซื้อมาดูนะครับ มีทั้งซื้อทั้งขายตลอดหมุนเวียนตลอด เนาะ นี่ อันนี้นะครับรถวิ่งเข้ามานะครับ อาหารไมโครเนาะ นะก็จะมีรถวิ่งมาตลอดนะครับ รถวิ่งเข้าออกได้ นี่ก็จะมีวัวนอนเนาะ นะครับ มีวัว เยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับก็อาหารไปเป็นอาหารวัวไปเป็นส่วนผสมเนาะ ส่วนผสมเนาะ
ที่สอบ
เขาเอิ้นอาหารหนึ่ง อาหารสำเร็จรูป อ๋ออาหารสำเร็จรูปใส่ให้งัวโดยตรงเนาะ ไปผสมกับหญ้าแบบดีนะครับ
Happy birthday to
วันเกิดกำนันเตียงนะครับ
เดียวเบิดเลย
ก็เป็นวันเกิดของพ่อ พ่อก็รู้สึกดีใจที่ลูกๆโดยเฉพาะวิรุณ เจ้าหน้าที่ทางธกส ลูกๆสมาชิกทุกคน พ่อเกิดมานี่ จะไม่ <coughs> เคยจัด งานวันเกิดเลยเนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่ในสังคมนั้นก็เลยมันก็ชินชาแล้ว แต่มาอยู่ในขณะนี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเช้านี้ก็ ทางเทศบาลก็จัดให้ แล้วก็พัฒนาชุมชนจังหวัด บึงกาฬโทรมาอวยพรวันเกิดให้ก็รู้จักวันเกิดก็รู้สึกว่าตัวเองนี่มีคุณค่าขึ้น มีความรู้สึกว่า ดีใจกับลูกๆผู้ที่อยู่ในสังคมนี้เห็นความสำคัญของพ่อ ก็เป็นสิ่งที่ดี วันนี้ก็ ขออวยพรให้ลูกทุกคนก็อ้างอิงเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกพิภพ เทวดาปู่ตาเจ้าที่เราเคารพนับถือ จงดลบันดาลประทานพรให้ลูกๆของพ่อทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญมั่งมีเงินทองตลอดไป
สาธุ
Happy birthday to you โอ้สุขสันต์วันเกิดครับ
ตัดเค้ก ตัดเค้กให้คุณพ่อกำนันเตียง ให้ทีมงานเขาเลยครับ หัวจะได้ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรางนะครับเนาะรางอาหารเนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะวัวกำลังกิน หญ้าหมักนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลฟาร์มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเนาะแล้วก็ คอมเมนต์นะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ